เกิดเหตุระทึกเมื่อเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐชนกับวัตถุยังไม่ทราบชนิดในบริเวณทะเลจีนใต้ ส่งผลให้ลูกเรือบาดเจ็บ เวลานี้เรือดำน้ำ U S S Connecticut แล่นกลับไปเทียบท่าเกาะกวมของสหรัฐเป็นที่เรียบร้อย พร้อมทั้งเร่งหาสาเหตุของวัตถุปริศนา ด้านจีนโต้ทันควันว่าสหรัฐจงใจปกปิดลักษณะที่แท้จริงของเหตุการณ์ และเรือดำน้ำสหรัฐถือเป็นการรบกวนสันติภาพในทะเลจีนใต้มาอย่างยาวนาน ภายใต้การชูธงเสรีภาพในการเดินเรือ ขณะที่สื่อของสหรัฐออกมาเปิดปมกองทัพสหรัฐส่งหน่วยรบพิเศษซุ่มฝึกอาวุธกลยุทธ์ให้กับกองทัพไต้หวันมาอย่างน้อยหนึ่งปี ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับการซ้อมรบร่วมระหว่างกองทัพสหรัฐ สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แคนาดา และเนเธอร์แลนด์ โดยกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่น ร่วมกับเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ อย่างโรนัลด์ เรแกน และคาร์ล วิลสันของกองทัพเรือสหรัฐ ร่วมกับเรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth ของสหราชอาณาจักร บริเวณน่านน้ำทางตะวันตกเฉียงใต้ ของเกาะโอกินาวา เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นการซ้อมรบร่วมครั้งแรก หลังสหรัฐอังกฤษและออสเตรเลียทำข้อตกลงความมั่นคงครั้งประวัติศาสตร์ในเอเชียแปซิฟิก ในนามกลุ่ม AUKUS เพื่อปักหมุดหยุดการขยายอิทธิพลของจีน อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐ เรือดำน้ำ U S S Connecticut โดยแถลงการณ์ของกองทัพเรือสหรัฐเผยว่าเรือดำน้ำลำนี้ชนกับวัตถุขณะอยู่ใต้น้ำระหว่างปฏิบัติการในน่านน้ำสากล ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ไม่มีลูกเรือได้รับบาดเจ็บถึงอันตรายแก่ชีวิต ขณะที่กำลังตรวจสอบขอบเขตของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเรือ U S S Connecticut และเหตุการณ์ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน ซึ่งเรือดำน้ำลำนี้อยู่ในสภาพที่มั่นคงปลอดภัย และโรงขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์ กับพื้นที่ต่างๆของเรือไม่ได้รับผลกระทบ ยังสามารถปฏิบัติการได้อย่างสมบูรณ์ขณะที่สำนักข่าว บี บี ซี อ้างคำกล่าวของเจ้าหน้าที่สหรัฐหลายคนว่ามีลูกเรือบาดเจ็บเล็กน้อย สิบห้า นาย ซึ่งขณะเกิดเหตุเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำนี้กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในทะเลจีนใต้ ซึ่งกองทัพเรือสหรัฐมักปฏิบัติการเดินเรือเพื่อท้าทายการอ้างสิทธิ์ของจีนเหนืออาณาเขตที่เป็นข้อพิพาทอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกับหลายประเทศ ทั้งนี้เรือ ยู เอส เอส Connecticut เป็นเรือดำน้ำพิฆาตแบบจู่โจมรวดเร็ว ชั้น Seawolf ถือเป็นหนึ่งในสามของเรือดำน้ำชั้น Seawolf ซึ่งกองทัพเรือสหรัฐระบุว่าสามารถแล่นด้วยเสียงที่เงียบเป็นพิเศษ มีความเร็วสูง ประกอบกับมีอาวุธครบครัน ติดตั้งเซ็นเซอร์ชั้นสูง โดยเรือดำน้ำลำนี้มีท่อส่งตอร์ปิโด แปด ท่อ และสามารถเก็บอาวุธได้มากถึง ห้าสิบ ชิ้น ในห้องเก็บตอร์ปิโด อย่างไรก็ตาม สถาบันนาวีกองทัพเรือสหรัฐระบุว่า วัตถุใต้น้ำที่เรือดำน้ำสหรัฐชนนั้น ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไร ขณะที่เรือดำน้ำลำนี้เดินทางกลับสู่ท่าเรือเกาะกวมของสหรัฐ ด้านเจ้าลี่เจียน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน แถลงที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ว่า จีนกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ และกล่าวหาสหรัฐจงใจปกปิดลักษณะที่แท้จริงของเหตุการณ์ สหรัฐควรชี้แจงเหตุการณ์โดยละเอียด รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเรือดำน้ำที่ชน และการชนครั้งนี้ก่อให้เกิดการรั่วไหลของนิวเคลียร์หรือไม่ ทำให้สิ่งแวดล้อมทางทะเลในบริเวณนั้นได้รับความเสียหายด้วยหรือไม่ โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุว่าการกระทำของสหรัฐรบกวนสันติภาพในทะเลจีนใต้มาอย่างยาวนาน ภายใต้การชูธงเสรีภาพในการเดินเรือ และนี่คือหนึ่งในภาพของหน่วยรบพิเศษของสหรัฐในการฝึกยุทธวิธีและการซ้อมรบให้กับกองทัพไต้หวัน ขณะที่ The Wall Street Journal ของสหรัฐรายงานว่าสหรัฐได้แอบส่งทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนึ่งหน่วยรวมกว่า ยี่สิบ นาย และหน่วยนาวิกโยธินอีกหนึ่งหน่วยไปยังไต้หวันเป็นการลับ เพื่อฝึกอบรมการรบให้แก่หน่วยทหารไต้หวันมาอย่างน้อยแล้วหนึ่งปี โดยหน่วยนาวิกโยธินช่วยฝึกรบให้แก่กองเรือขนาดเล็กของกองกำลังทางน้ำไต้หวัน ในการปฏิบัติการแทรกซึมด้วยเรือโจมตีและเรือเร็วสปีดโบ๊ทที่ฐานทัพเรือโซอิงในเมืองท่าเกาสงทางตอนใต้ของเกาะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มประสิทธิภาพและขีดความสามารถด้านกลาโหมให้แก่ไต้หวันเพื่อเตรียมความพร้อมจากการถูกโจมตีของจีน เนื่องจากมีความกังวลว่าจีนอาจใช้วิธีแข็งกร้าวกับไต้หวันเพิ่มขึ้นด้านการทหาร ก่อนหน้านี้กองบัญชาการนาวีของไต้หวันเคยเปิดเผยในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ว่าสหรัฐได้ส่งหน่วยนาวิกโยธินหนึ่งหน่วยมีชื่อมารีนเรดเดอร์ไปยังไต้หวันตามคำเชิญของกองทัพเพื่อช่วยฝึกรบให้แก่ทหารไต้หวัน ในครั้งนั้นระบุว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐจะอยู่ในไต้หวันเพียง สี่ สัปดาห์เท่านั้น และต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตาม ทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐไม่ยืนยันข่าวที่ว่าสหรัฐมีกำลังทหารอยู่ในไต้หวัน ข่าวนี้เปิดเผยออกมาในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไต้หวันกำลังตึงเครียดอย่างหนัก หลังจากจีนเพิ่งส่งเครื่องบินรบเข้าน่านฟ้าของไต้หวันติดต่อกัน สี่ วัน รวมเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ ในช่วงวันชาติของจีน หนึ่ง ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเจ้าลี่เจียนยังแถลงถึงเรื่องนี้ว่าถือเป็นอันตรายต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนอย่างร้ายแรง สหรัฐควรตระหนักว่าสถานการณ์ไต้หวันมีความอ่อนไหวสูง นอกจากนี้สหรัฐควรหยุดขายอาวุธให้กับไต้หวัน และยุติความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับไต้หวัน เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ สันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐและจีน ที่นอกจากประธานาธิบดีโจไบเดนให้ไฟเขียว ซี ไอ เอ เปิดหน่วยงานพิเศษเจาะข้อมูลเฉพาะของจีนทั้งหมดแล้ว ยังมีการจัดตั้งกลุ่มพันธมิตร AUKUS สหรัฐ อังกฤษ ออสเตรเลีย พ่วงด้วยกลุ่ม QUAD สหรัฐ อินเดีย ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์คุมสมรภูมิน่านน้ำอินโดแปซิฟิกอย่างเบ็ดเสร็จ
Uh, Belfast Good Friday Agreement. That's that's the. And I, I, I think
Thank you. Thank you. Let's go. Thank you.
I have no idea.
Washington has made very clear this is a very special arrangement.